ไม่รู้มีคนโทรมาครับโทษที อันนี้ไม่รู้นะทำไมถึงเขาออกมาให้การแบบนี้แล้วทำไมถึงเขาออกมาพูดแบบนี้นะ แต่มีคน เอา ใคร เขาเป็นคน เขาเข้ามาได้ไงอ่ะ
เอ้า อ๋ออันนี้คือพี่ที่เขา มาอยู่ประเทศไทยแล้วนั่ง
เขาเข้ามาได้ไงเนี่ยทีนี้ <laughs> ผมงงเลย
เฮ้ย
คุณพี่เข้ามาได้ไงเนี่ย
พี่ ผมชื่อบูเล่
ชื่อบุลลี่เหรอครับ
ใช่
แล้ว
แต่ผมชอบพี่มากเลย
ได้กินอาหารยัง
ที่พี่ไปว่าคนที่ว่าเป็นสอสอสอบตกอะโคตรชอบเลย
ปฏิเสธยังไง เอาอีกแล้ว เข้ามาได้ไงเนี่ย
ผมขอโทษผมขอโทษ
มีอะไรถามไหม
เมื่อกี้ผมไปเจอกับสาวต่างชาติมาแล้วเขาทิ้งผม
เขาทิ้งพี่
ใช่เขาไม่รักเขาไม่ชอบผมเขากลัวผม
ก็พี่ก็ไปแต่งตัวดีๆก่อนสิครับ
ผมต้องทำยังไงบ้างผมขอคำแนะนำจากพี่ชายได้ไหม ผมต้องทำยังไงคนถึงจะไม่กลัวผม
พี่ไปแต่งตัวดีๆก่อน สภาพอย่างเนี้ยเขาคิดว่าเพิ่งออกจากคุกมาดูดิ
ให้ผมทำอะไรเพิ่มอีกคนถึงจะเข้าใจผมพี่
ไปใส่เสื้อไม่ต้องโชว์กล้ามไปใส่เสื้อก่อน
ใส่เสื้อเพิ่มนะ ผมฟังพี่คนเดียวเลยนะพี่แจ๊ค
เขาเข้ามาได้ไงวะ just อะไรนะพลอยทำไงนะ เข้ามาได้ไง เดี๋ยว
ใครพูดอะให้ผมไปใส่เสื้อผ้าผมก็ไม่เชื่อใครเลย ผมจะต้องใส่ตามพี่พี่ใส่สีอะไรผมก็ใส่เหมือนพี่
อะไรอ่ะ
เสื้อไง เสื้อผ้าแถวบ้านผมมันเป็นอย่างนี้เสื้อผ้าที่บ้านผมมันเป็นแบบนี้พี่ชาย
ใส่เสื้อ
อันนี้เรื่องจริง
ไป ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
ที่ประเทศไทยแลนด์ตอนนี้2 ทุ่มกว่าๆพี่ 2:40
แถวบ้านมีวัดไหม
วัดล่ะไปทำอะไรพี่จะให้ผมไปทำอะไรที่วัด
ไปอยู่กับผ้าไป
ไป
ไปอยู่สักปีหนึ่ง
ผมฟังพี่คนเดียวเลยนะพี่เชื่อไหมคนอื่นบอกผมอะผมไม่ฟังผมไม่ใส่เสื้อผ้าผมไม่อะไรทั้งนั้น
ฟัง
มีพี่เท่านั้นที่บอกปุ๊บแล้วผมทำตามอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอโซ่ข้างหลังเนี่ยหนีคุกมาไหมเนี่ยแหกคุกมาหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่ดูผมเอาให้ดู ข้างหลังผมเนี่ยเป็นของเล่นเป็นพลาสติกพี่อันนี้คือพลาสติกพี่ฟังเสียงสิ มันคือของเล่นของผมพี่
เอาไว้มัดคอ ลองมัดคอดูหน่อยสิ
ให้ผมละค่อยๆคอแบบนี้เหรอพี่ เห็นไหมมันคือพลาสติกพี่
เอาแรงๆเอาแรงๆอ่ะเอาแรงๆเอาแรงๆอ่ะเอาให้ตาแบบตาเหลือกเลย ไม่ใช่ทำอย่างเนี้ยแล้วก็เอาอย่างนี้เลย ใช้สองมืออย่างเนี้ยอยู่ข้างหลังอะมีคนช่วยไหม
ผมอยู่คนเดียวผมมาโดนทิ้ง ผมอยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่กับผม
โดนทิ้ง โดนทิ้ง
ใช่
โดนทิ้งทำอะไรอยู่ตรงนี้ไปอยู่นอนตรงถังขยะสิ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้หมายถึงผมโสดผมไม่มีแฟน
อ๋อนึกว่ามีคนทิ้งเขาคิดว่าเป็นขยะเขาก็เลยเอาไปทิ้ง
โอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แบบนั้นพี่
น้องอ่ะทรงน้องเนี่ยทุกอย่างได้นะขาดแต่แค่รอยสักเต็มตัวแค่นั้นอ่ะ
ผมไม่ได้สักแล้วผมไม่เคยมีประวัติแล้วก็ไม่เคยเข้าคุก
เดี๋ยวก็ได้เข้าอ่ะสภาพนี้เดี๋ยวก็ได้เข้า
ไม่มี พี่ผมเป็นคนดี
คนดีหรือเป็นเด็กพิเศษ
ผมเป็นคนดี ผมพิเศษมากผมคือเด็กที่พิเศษมากไม่ใช่พิเศษธรรมดาแล้วแต่พิเศษมาก
โอ้ โอ้พ่อแม่ใครๆเขาก็เรียกว่าลูกลูกก็ลูกกูอ่ะคุณดี อันนี้ต้องถามชาวบ้านเขา
แต่พ่อแม่ของผมเวลาใครมาสัมภาษณ์พ่อแม่ผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนดี เขาบอกว่าผมเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เหมือนคนแบบสติไม่ดีบ้างอะไรบ้างแม่ผมไม่ให้นักข่าวสัมภาษณ์แบบนั้นอ่ะ
เออถาม
แต่จริงๆแล้วผมมาเป็นคนดีพี่ แต่แม่ผมมาให้นักข่าวสัมภาษณ์ไปบอกว่าผมเป็นคนสติไม่ดีพี่
โอเค เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ฟังนะเอาอย่างนี้นะพี่ขอเวลา10 นาทีพี่คุยกับเขาเรื่องสำคัญก่อน เดี๋ยวพี่จะเข้ามาเล่นด้วยนะเดี๋ยวพี่กดติดตามไว้ให้เลยโอเค
ขอบคุณครับเอา follow พี่ไปแล้วนะครับ
โอเค โอเคโอเค
พี่บังแจ็คผม FC พี่นะ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากไปก่อนปะ
ผมไปนะพี่นะผมไม่กวนพี่แล้วนะ
โอเคโอเคไวไว เอาโอ้ตายละเอาใหม่นะเอาของเรื่องเรานะโทษทีไม่รู้เขาเข้ามาได้ไงอ่ะ